สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันสุดท้ายนะคะที่เราอยู่ที่นิวซีแลนด์นะคะกับการขับรถบ้านนะคะ หรือเจ้านี่นะคะเที่ยวนะคะตลอด 12 วันที่ผ่านมานะคะนี่คือรถอพอลโลนะคะยูโรคาราวานคาร์นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสิ่งที่เรารู้แล้วก็ประสบพบเจอมานะคะจากการขับรถเจ้าคันนี้กันนะคะเริ่มแรกเนี่ย เราก็เริ่มมาตั้งแต่การ เข้ามาสตาร์ทเครื่องนะคะแล้วก็การใช้ panel อันนี้คือเท่าที่เรารู้นะบอกก่อนถ้ามีอะไรผิดพลาดยังไงก็ใครรู้มากกว่านี้ก็บอกได้นะคะเริ่มแรกนะคะรถรุ่นนี้จะเป็น start engine นะคะเป็นไม่ต้องเสียบกุญแจเนาะแล้วก็ที่นี่นะคะจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะคืออยู่ฝั่งซ้ายอยู่ที่ก้านนะคะจะเห็นว่าตรงเนี้ย ไม่มีตัวควบคุมเกียร์เลยนะคะเกียร์นะคะจะอยู่ข้างขวานะคะอยู่ที่ก้านตรงนี้เนาะจะเห็นว่า R N D นะคะแล้วก็ park คือกดตรงปุ่มนี้ นี่นะคะจะมีปุ่มกดตรงนี้แล้วเราก็จริงๆเนี่ยมันสามารถดูได้ตรงนี้แต่ว่ากุญแจเนี่ยเราเอาลงไปเพื่อที่จะคืนเขาแล้วนะคะก็เลยไม่ได้สตาร์ทให้เพื่อนๆดูเนาะส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นไฟนะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะอยู่ข้างซ้ายแทนเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวปุ่มนะคะปรับสำหรับปัดกระจกนะคะเห็นไหมศูนย์ก็คือไม่ได้ปัดนะคะอันนี้คือ ปัดขึ้นมานะคะ นานๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับความเร็วไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น panel ที่เอาไว้สำหรับ control นะคะตัวเครื่องเสียงนะคะควบคุม map ต่างๆอะไรเงี้ยนะคะคือเราสามารถที่จะต่อโทรศัพท์นะคะ ได้ จากตรงนี้เห็นไหมคะจะมีช่องเสียบถ้าเราต่อตรงนี้ปุ๊บด้วย USB นะคะเราจะสามารถ control map ต่างๆนะคะแล้วก็แอปเพลงอะไรอย่างเงี้ยได้จากตรงหน้าจอของตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องมองหลังนะคะจะติดขึ้นต่อเมื่อเราเข้าเกียร์ R เท่านั้นนะคะเกียร์ถอยหลังเนาะ แล้วก็ส่วนถัดมานะคะไฟจะเปิดที่ตรงนี้นะคะ แต่ปกติรถคันนี้มันเปิดไฟตลอดเวลาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าสมมติเราอยากได้ไฟที่แรงมากขึ้นนะคะเราก็ต้องมาปรับที่ตรงนี้นะคะหมุนซ้ายขวาเอาเนาะส่วนไฟตัดหมอกนะคะเวลาที่หมอกลงเยอะๆฝนตกอะไรต่างๆก็กดตัวนี้นะคะมันก็จะขึ้นเป็นไฟตัดหมอกทันทีนะคะ อีกนิดนึงตรงนี้ถ้าปัดน้ำฝนนะคะแบบมีน้ำนะคะเหมือนให้น้ำพุ่งขึ้นมาอย่างเดียวตอนที่ฝนไม่ได้ตกเนาะเราต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะขึ้นมามันก็จะขึ้นมาแล้วอ่ะ ถัดมานะคะ ส่วนของตัวที่นั่งก็ปรับปกตินะคะไม่ได้ยากเย็นอะไรก็เหมือนที่เราใช้ปกตินะคะสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับพวงมาลัยได้เลยนะคะขึ้นลงเนาะก็มาปกติเหมือนรถที่บ้านเราเหมือนกันนะคะส่วนถัดมานะคะหลังที่นั่งคนขับนะคะก็จะมี โต๊ะนะคะ โต๊ะเล็กตัวนี้นะคะ เอาไว้สำหรับกางนั่งข้างนอกนะคะเอาไปกางได้ แล้วก็จะมีแผ่นบอร์ดอีกบอร์ดหนึ่งซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เรา ปูที่นอนนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นในลักษณะที่มี shower ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีโถชักโครกนะคะ อันนี้ก็สามารถปรับน้ำร้อนได้ อันนี้จะเป็นรุ่นที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ล็อกต่อมาอันนี้ก็จะเป็น ล็อกที่มีเขาจะมีถังขยะให้เล็กๆตรงนี้นะคะ แต่เราก็ต้องซื้อถุงเพิ่มนะแล้วก็จะมีถังมีไม้กวาดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เก้าอี้สนามที่เอาไว้นั่งข้างนอกคู่กับโต๊ะข้างนอกเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันผ้าเช็ดตัวที่แขวนอยู่ตรงนี้นะคะ และที่สำคัญที่สุดคือ panel ตรงนี้นะคะ ในการที่เราจะใช้ควบคุมนะคะ สิ่งต่างๆในรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นคัตเอาท์นะคะ main switch สำหรับเวลาที่เราต่อไฟกับรถเนาะซึ่งตรงนี้ลงก็คือ off นะคะ put ขึ้นก็คือ on นะคะ แต่ตอนนี้เราต้อง off เพราะว่าเราไม่ได้ต่อไฟอะไรเนาะ แล้วก็เป็นเสียบชาร์จตรงนี้นะคะ แล้วก็ ปั๊มต่างๆนะคะ ว่าเราจะเปิดอะไรนะคะ Toilet Water Heater Water Pump Fridge Heater นะคะแรงหูดทีวี light นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวที่เวลาที่เราเปิด water heater นะคะ เราต้องเปิดตรงนี้ด้วยเพื่อให้มันทำความร้อน และที่สำคัญในการที่จะเปิด water heater กับ heater ปกติเนี่ย เราจะต้องเปิดแก๊สข้างนอกนะคะ ซึ่งเราจะต้อง ดับรถทุกครั้งนะคะ แล้วก็มาเปิดควบคุมที่ panel ตรงนี้ อันนี้คือ panel ที่เหมือนคัตเอาท์ของบ้านเรานะคะคือเราจะใช้อะไรเราก็เปิดตามนั้น อะไรที่ไม่ใช้ก็ปิดนะคะ เพราะว่ามันก็จะทำให้เปลืองแบตเตอรี่ด้วยนะคะ สมมติจะเปิดทีวีก็ต้องค่อยดึงทีวีลง แต่ว่า fridge เนี่ยจะเป็นตัวที่เราเปิดทิ้งไว้ตลอดนะคะ แล้วก็ในการเปิดของที่เนี่ยมันจะมีการต้องเปิดคู่กัน สมมตินะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะต้องเปิด toilet water pump คู่กันอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะใช้เตาก็ต้องเปิด range hood ก่อน นะคะ อะไรแบบนี้แล้วก็สมมติถ้าจะเปิด อาบน้ำก็จะต้องมี water heater water pump toilet light คู่กันนะ คือจะใช้อะไรก็เปิดคู่กันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่เปิดอันใดอันหนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้ สมมติว่าเปิด toilet แต่ไม่ได้เปิด water pump น้ำมันก็จะใช้ไม่ได้นะคะ ส่วนถัดมานี่คือ heater นะคะ เป็นส่วนที่ทำให้เรามึนงงในช่วงแรกมากเลยนะคะ คือเวลาที่เราจะอันเนี้ยถ้าเป็นตัวแรกเห็นไหมเป็นรูปแฟน มันก็จะเป็นพัดลมปกติ แต่ถ้าเราจะเปิดให้มันร้อน เราต้องมาที่ little flame นะคะ blue flame ตรงนี้ แล้วก็หมุน มาที่ตัวสีแดง แต่ทีนี้เนี่ยในตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีการที่แบบไฟแดงมันติด แล้วก็ลมอ่ะไม่ร้อนเลยนี่คือปัญหาที่เราเจอ แล้วก็เขาก็ส่งคลิปมาให้เราดูนะคะ คือเทคนิคก็คือการที่เราจะต้องแบบ ปิดตัวนี้ก่อนนะคะ หมุนมาที่ปิดปุ๊บอันนี้ก็ปิดก่อน และทีเนี้ยก็ ต้องไปเปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สให้สุดนะ หมุนให้สุดนะคะ แล้วก็ขึ้นมาเปิดใหม่ พอเปิดใหม่ปุ๊บ สมมุติถ้าไฟแดงนี้ยังติดคือใช้ไม่ได้ถูกไหม คุณก็จะต้องเปิดอย่างนี้ ต้องทำอย่างนี้ ปุ๊บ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 นะคะ สลับกันไปจนกว่าไฟแดงจะดับ แล้วค่อยหมุนมาที่ blue flame แล้วค่อยหมุนมาที่ร้อนที่สุดอีกนะคะ ถึงจะ work เหมือนเป็นการแบบ restart เครื่องอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไมโครเวฟก็คือใช้ไมโครเวฟนะคะ หรือว่าปลั๊กต่างๆ ตรงเนี้ย การที่เราจะใช้ได้เราจะต้องเสียบปลั๊กจากข้างนอกเพื่อให้มีไฟเข้ามาในรถ ซึ่งเป็นคนละตัวกับแบตเตอรี่ของรถนะคะ หรือว่าคนละตัวกับพวก panel water pump heat pump อะไรเงี้ย อันนั้นมันสามารถใช้ได้โดยอิสระโดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊ก แต่อะไรที่จะต้องเสียบไฟที่ต้องใช้กำลังไฟ 220 ก็คือเราจะต้องเสียบ ชาร์จจากตัวนอกนะคะ ถึงจะใช้ได้เนาะ แล้วก็ทีวีนะคะ แล้วก็เตาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเตาเนี่ย นะคะ เวลาที่เราใช้มันก็จะมีบอกอยู่แล้วล่ะว่าตัวไหนคือ control ตัวไหน เวลาเราใช้มันจะต้องเป็นตัว แท็บแท็บใช่ไหม starter อะไรเงี้ย เราก็ต้องเปิดที่สำคัญจะต้องถ้าจะใช้เตาจะต้องเปิด range hood ก่อนนะคะไม่งั้นจะเปิดเตาตัวนี้ไม่ได้ เราก็กดตัวนี้พร้อมกับหมุนไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้ไฟเนี่ยติดขึ้นมานะคะ แล้วก็ต้องเปิดแก๊สด้วยนะ ต้องหมุนถังแก๊สที่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะคะ แล้วก็อย่าตัวนี้ก็จะเป็นการตัวเปิดปิด range hood เปิดพัดลมนะคะ แล้วก็เปิดไฟสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์ล้างจานนะคะ ส่วนข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ช่องเก็บของนะคะ ปั๊มน้ำต่างๆ แล้วก็ที่เนี่ยเขาก็จะมีหม้อชามรามไห มาให้นะคะ มีเขียง มีหม้อ หม้อใหญ่1หม้อเล็ก1กระทะ1นะคะ ก็เป็นที่ของที่นี่นะของอพอลโลก็คือจะให้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้ ถ้าเกิดว่าแนะนำทุกคนนะ ถ้ามาแล้วจะใช้ให้ซื้อ wrap มาด้วยนะคะ เพราะบางทีเรากินอาหารไม่หมดเนาะในแต่ละทีเราก็จะได้ wrap แล้วก็เก็บไว้ได้ เพราะว่าถ้าไม่ wrap เราเก็บไว้เนี่ย เวลาขับรถอะมันโยกแล้วมันก็มีโอกาสที่จะหกเลอะเทอะได้นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยเครื่องครัวให้นะคะ คือรถคันนี้มันเป็นรถสำหรับ2คนเนาะ มันก็จะมีของให้สำหรับ2ชุดแบบนี้นะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็น ตัวที่เก็บจานชามนะคะ เป็นบล็อกๆไว้ให้ก็มี2เซตเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องครัวพวกนี้เล็กๆน้อยๆ ส่วน ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บ มี kettle นะคะ มีกาน้ำ นะคะ แล้วเนี่ยให้เครื่องปิ้งโน่นนี่นั่นก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะ แล้วทุกครั้งนะคะ สังเกตนะ ตัวเนี้ยในการที่จะใช้คือตอนแรกมันปิดงี้เนาะ เราต้องกดออกมา พอกดออกมาเวลาที่เราจะขับรถเราต้องกดล็อกนะคะ ไม่งั้นทุกอย่างมันจะกระจายออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัวนี้นะคะ เวลากดเปิดก็แค่กดปุ่มตัวนี้เท่านั้น ส่วนข้างบนเนี้ยนะคะ จะเป็นที่เก็บของต่างๆนะคะ ก็จะเป็นช่องเก็บของช่องเก็บของ แล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ ที่เราเป็นเตียงเนี่ย จริงๆแล้วมันจะเป็นที่นั่งสองข้างโดยปกติ แล้วก็มีโต๊ะตัวกลาง ซึ่งเราจะต้องเอาโต๊ะตัวกลางออกนะคะ แล้วก็ประกอบเป็นเตียง ซึ่งในการประกอบโต๊ะตัวกลาง ประกอบเตียงเนี่ย คือตอนแรกเราต้องถอดโต๊ะตัวกลางออกนะคะ จะให้ดูนี่นะคะ แล้วก็คือแผ่นไม้ที่เราบอกเมื่อกี้ว่ามันอยู่หลังคนขับเมื่อกี้นะ ที่มันควรจะอยู่นะคะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเบาะที่อยู่ข้างนี้แทนนะคะ แล้วก็ถอดโต๊ะกลางออกปุ๊บ แล้วก็เอาโต๊ะตัวกลางกับแผ่นบอร์ดเนี่ยวางไว้ใต้เตียงนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะมีสลักให้เข้าพอดี ตอนแรกเราหาไม่เจอนะคะ แล้วมันวางยังไงวะทำไมมันไม้มันเอียงอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือจะต้องยกเตียงนี้ขึ้นนะคะ แล้วเราก็วางเข้าไปช่องนี้ก็จะพอดีเลยแข็งแรงนะคะ แล้วก็อันนี้ เขาให้นะคะ ผ้าปูนะคะ แล้วก็ผ้าห่มหมอนนะคะ อย่างละ2ชุดที่เขาให้ แต่ทีนี้ต้องบอกว่าผ้าห่มเนี่ยมันบางมาก ถ้าเกิดว่าในช่วงที่คุณแบบอากาศหนาวอย่างที่เรามา มันหนาวมากนะคะ ก็อาจจะไม่พอ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมเสื้อผ้าอะไรมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขามีฮีเตอร์ให้ แต่ว่าเป็นฮีเตอร์ตัวเล็ก1ตัวนะคะ ส่วน ถัดมาที่สำคัญอีกถ้าคุณมาในช่วงหิมะ จะมีนี่นะคะ keychain ให้นะคะ ซึ่งตัว keychain เนี่ย snow chain นะคะ snow chain เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ซื้อ option ที่เป็นแบบ จ่ายประกัน แบบ cover ทุกอย่างนะคะ ที่แพงที่สุดเนี่ยเขาจะไม่ให้ คุณจะต้องเช่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายทุกอย่างเนี่ย คุณก็จะได้ตัวนี้มาฟรีนะคะ snow chain เนาะ ส่วนถัดมานะคะ ซึ่งบางทีก็ไม่ต้องใช้นะ ถ้าคุณไม่ได้ไปขับที่หิมะนะคะ ก็คือ fridge ก็จะเป็นอย่างนี้ มีตัว freezer แช่แข็งแล้วก็ช่องปกตินะคะ ส่วนถัดมานะคะ เดี๋ยว พาไปดูข้างหลังกับข้างนอกนะคะ ประตูจะค่อนข้างปิดยากนิดหนึ่ง ส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้คือจุดเติมน้ำดีนะคะ ซึ่งที่กุญแจรถของเรานะคะ จะมีกุญแจเล็กๆมาให้ด้วย มันก็จะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ไขพวกนี้แหละนะคะ ก็จะต้องเปิดไขตรงนี้ใส่น้ำดีเข้าไปนะคะ ด้านหลังรถ นะคะ ก็จะมีตัวเก็บปลั๊กชาร์จไฟอย่างที่เราบอกว่าถ้าเราจะใช้ไฟในรถจะต้องต่อปลั๊กจากข้างนอกก็จะต้องต่อปลั๊กตัวนี้นะคะ และสีเขียวนั้นก็คือสายที่จะใส่น้ำดีเข้าไปนะคะ แล้วก็ในถังนู้นคือถังทิ้งน้ำเสียนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาจะเรียกว่า grey water นะคะ เวลาเราไปมันเวลาที่เราขับรถบ้านก่อนที่จะเข้าไปใน campsite เขาก็จะมี dump station ซึ่งเป็นจุดที่จะให้เราทิ้งสิ่งที่พวก grey water นะคะ จากรถเราแล้วก็พวก จาก toilet ที่เราใช้ใช่ไหมของเสียที่เราถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ จะเป็นที่ ปล่อยน้ำเสียนะคะ grey water อันนี้มันจะเป็นในโซนที่เราใช้ล้างมืออาบน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องอันนี้มันเปิดได้เลย แต่อันนี้ต้องใช้กุญแจไขอย่างที่เราบอกมันจะอยู่กับกุญแจรถนะคะ ก็มาไขแก๊ส LPG นะคะ แล้วก็เปิดใช้ตรงนี้ แต่เวลาที่เราขับรถหรืออะไร คุณจะต้องปิดนะ เพราะว่ามันอันตรายมากห้ามลืมนะคะ ส่วนตรงนี้เปิดออกมาปุ๊บ มันจะเป็นถังที่เอาไว้เก็บเวลาที่เราถ่ายของเสียนะคะ ซึ่งเราจะต้องเททิ้งทุกครั้งนะคะ ก่อนที่มันจะเต็มเนาะ ซึ่ง กุญแจก็อยู่ข้างในนะคะ อย่างที่บอกไปแล้ว พอเปิดออกมามันจะเป็นถังทุกคน แล้วมันก็แค่แบบทุกคนก็แค่แกล็บ มันจะมีเหมือนแบบสลัก ทางที่อยู่ข้างใต้มันนะคะ ตรงมือจับอะ่ะ ก็คือจับอย่างนี้ กดสลักสีฟ้านะคะ แล้วดึงออกมา พอดึงออกมาปุ๊บ มันก็จะ เห็นเป็น เป็นตัวถังใช่ไหมแล้วเราก็แค่ถอดฝาออกนะคะ เปิดฝาตรงนั้นแล้วก็เททิ้ง ซึ่ง ตรงนั้นอ่ะเขาจะมีตัว chemical ที่ให้มานะคะ ซึ่งตัว chemical ที่ให้มาเนี่ยมันจะทำให้ ของเสียของเราเนี่ยมันกลายเป็นแบบน้ำ ใสๆนะคะ หมดเลย แล้วก็ไอ้ของเสียแล้วก็ไอ้ chemical ตัวนั้นอ่ะมันจะทำให้กลิ่นแบบเหมือนเป็นกลิ่นเคมีปกติทั่วไปนะคะ ไม่ได้เป็นกลิ่นอึกลิ่นฉี่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งก็สามารถที่จะเททิ้งได้อย่างสะอาดนะคะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ใหม่ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือ ที่เอาไว้สำหรับต่อ ไฟเข้ารถนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ ซึ่งในการต่อไฟเข้ารถทุกครั้ง มันจะเป็น step ที่ว่า มีหัวสองด้านใช่ไหม คุณจะต้อง แต่ว่าจะต้องปิดคัตเอาท์ที่อยู่ในรถก่อนนะ ในครั้งแรกที่จะเปิด คุณเอา ตัวชาร์จเนี่ยไปต่อกับตัวต้นขั้วที่จะเอาไฟเข้ารถ ไปเสียบตรงนั้นก่อนนะ โดยที่สับคัตเอาท์ทั้งต้นขั้วลง แล้วก็สับคัตเอาท์ที่รถลง พอเสร็จเสียบตรงที่ต้นขั้วปุ๊บ แล้วค่อยเอามาเสียบตรงนี้ เวลาเสียบนะคะ ก็จะต้องเอา หัวมันจะมีฝาปิดใช่ไหม ทุกคนจะต้องเอาฝาเนี่ยสอดเข้าไปด้วย คือจะต้องใส่ให้สนิทนะคะ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ติดนะคะ ไอ้ตรงที่มันเป็นฝาเปิดอย่างเงี้ย คุณก็ต้องสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็กดให้แน่น พอเสียบตรงนี้สนิทแล้วนะคะ เรียบร้อย ค่อยไปเปิดที่ตัวขั้วมันนะคะ ต้นทาง แล้วค่อยไปเปิด คัตเอาท์ในรถนะคะ ถ้าคุณไม่ทำตาม step ตามนี้นะคะ มันจะ ไม่ติดนะคะ ก็ต้องทำใหม่ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ต้องค่อยๆนะคะทำความเข้าใจกับมัน ทุกอย่างมันจะเป็น step หมดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เปิดตาม step อะไรเงี้ย คุณจะต้องไปเริ่มใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ายังไงล่ะ มันเพื่อความ safety เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ในการขับ2คนก็ ถ้าเห็นนะคะ ล้อนะคะจะอยู่พอๆกับพวงมาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นการขับเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะคะ วงเลี้ยวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าใครขับรถเก๋งได้เนี่ยก็คือสบายๆนะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องการถอยสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารถมันใหญ่เนาะ หรือเวลาที่เราจอดเนี่ย เราอาจจะยังไม่ชินในช่วงแรกๆนะคะ ส่วนที่เหลือการขับรถเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาพูดกันต่อไปนะคะ ครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย